สวัสดีค่ะ เด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วิชาภาษาไทยในวันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องรอหันกันค่ะ รอหันเขียนอย่างไร รอหันอ่านอย่างไร วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักเจ้ารอหันกันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็เริ่มเรียนรู้เรื่องรอหันกันเลยค่ะ รอหันนะคะ รอเรือสองตัวแบบนี้ รอเรือสองตัวแบบนี้เขียนเรียงติดกันนะคะ อ่านว่ารอหันนั่นเอง รอหันนะคะ คือพยัญชนะรอเรือสองตัว เขียนเรียงติดกัน รอหันนะคะ มีสองประเภทก็คืออย่างที่หนึ่ง มีตัวสะกด แบบที่สองไม่มีตัวสะกด เรามาดูนะคะ รอหันมีตัวสะกดเป็นอย่างไร รอหันมีตัวสะกดนะคะ จะใช้รอหันแทนสระอะนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างคำนะคะ ก รอหันแล้วมีมอมานะคะ เรามาดูว่าสะกดอย่างไร คำนี้นะคะ อ่านว่ากำ สะกดว่ากอะมกำ เด็กๆสังเกตที่รอหันนะคะ แล้วเมื่อมาแจกลูกเป็นคำอ่าน รอหัน สองตัวนี้จะเป็นสระอะตรงนี้นะคะ กำนะคะ สะกดว่ากอะมกำ เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ กอะมกำ ตัวอย่างคำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าพัน พันสะกดว่า พออะนอพัน เด็กๆสังเกตไหมคะ รอหัน คำว่าพันและคำว่ากำ จะออกเสียงเป็นสระ สระอะไรคะลูก สระอะนั่นเองเก่งมากค่ะ เรามาดูแบบไม่มีตัวสะกดกันบ้างนะคะ รอหันแบบไม่มีตัวสะกด ใช้แทนสระอะ กับแม่กล เอ๊ะจะเป็นอย่างไร มาดูตัวอย่างคำกันค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่า กันไกร กันไกรนะคะ สะกดว่ากอไม่หันอากาศนอกัน กอไอไก่ เด็กๆสังเกตไหมคะ รอหัน สองตัวนี้รอหันนี่ค่ะ ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ รอหันจะเป็นไม่หันอากาศแล้วสะกดด้วย นอหนูนะคะ สะกดด้วยแม่กลนั่นเอง คำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าบรรดา บรรดานะคะ สะกดว่าบอไม่หันอากาศนอบัน ดออาดา อ่านว่าบรรดา อ่า เห็นไหมคะเด็กๆ กันตรงนี้นะคะ เมื่อไม่มีตัวสะกดนะคะ จะใช้เป็นสระอะ สระอะ เปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ กรรไกร บรรดา สังเกตนะคะเด็กๆ ไปค่ะ เราไปดู ต่อไป การอ่านคำที่มีรอหัน คำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกดให้อ่านออกเสียงเป็น เป็นอะไรคะลูก เป็นอะ แล้วมีตัวสะกดอยู่ในมาตรากล เรามาดูตัวอย่างคำนะคะ คำนี้อ่านว่าบรรดา บรรดา อ่านว่าบรรดา สะกดว่าบออะนอบันดออาดา บรรดา คำนี้อ่านว่าจันยา จันยา อ่านว่าจันยา สรรหา อ่านว่าสรรหานะคะ ต่อไปค่ะ การอ่านคำที่มีรอหัน คำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกดบางคำ อ่านออกเสียงได้สองแบบ แบบที่หนึ่ง อ่านออกเสียงเป็นสระอะ แล้วมีมาตรากลเป็นตัวสะกดนะคะ แบบที่สอง อ่านออกเสียงเป็นอะนะคะ อะ แล้วมีมาตราตัวสะกดในแม่ กลและออกเสียงระ ตรงกลางคำ เป็นอย่างไรนั้นเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่าภรรยาหรือพัญญาก็ได้ แบบที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าพัญญา แบบที่สอง อ่านว่าภรรยา ตัวอย่างคำต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่าสรรเสริญ สรรเสริญคำนี้นะคะ ก็อ่านได้สองแบบ แบบที่หนึ่งอ่านว่าสรรเสริญ แบบที่สองอ่านว่าสรรเสริญ เด็กๆสังเกตไหมคะ สังเกตว่าอ่านเป็นเสียง อะ แล้วมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กล แล้วก็อ่านออกเสียง อะ มีมาตราแม่กลเป็นตัวสะกด แต่มีเสียงระตรงกลางคำ เด็กๆสังเกตนะคะ ภรรยา ภรรยา สรรเสริญ สรรเสริญ พัญญา พัญญา สรรเสริญ อ่านว่าสรรเสริญ การอ่านคำที่มีรอหันแบบมีตัวสะกดนะคะ ทบทวนนะคะ ให้อ่านออกเสียงเป็นเสียงอะไรคะลูก เสียงอะนะคะ อะ บวกตัวสะกด คำนี้อ่านว่าทำ ทำนะคะ เด็กๆเห็นไหม มีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะลูก มอม้าเป็นตัวสะกดมอม้าซึ่งอยู่ในมาตราแม่กง เรามาฝึกสะกดคำกันนะคะ ทออะมอ อ่านว่าทำ ทออะมอ ทำ เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่า อ่านว่ามักนะคะ มัก มาสะกดคำกันนะคะ มออะคอ อ่านว่ามัก มออะคอ อ่านว่ามัก ต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ คำนี้เราอ่านว่าสับ สับสะกดว่าสออะพอ อ่านว่าสับ สออะพอสับนั่นเอง เรามาดูการอ่านคำที่มีรอหันแบบมีตัวสะกดนะคะ และมีพยางค์ตามหลัง ให้อ่านออกเสียงพยัญชนะสะกดประสมสระอะ ครึ่งเสียงหรือกึ่งเสียงจึงอ่านออกเสียงพยางค์ต่อไป เรามาดูนะคะตัวอย่างคำ คำแรก อ่านว่า พันนานา เรามาฝึกสะกดคำกันนะคะ พออะนอพัน อ่านว่าพัน พันอะไรคะลูก พันนานา นอเนนตัวนี้นะคะ เราจะอ่านแค่กึ่งเสียง อ่านอะแค่กึ่งเสียงนะคะ ไม่ต้องอ่านว่าพันนานานะคะ อ่านว่า พันนานาค่ะ พันนานานะลูก คำต่อไปค่ะ คำว่าสัพพนาม สรรพนามสะกดว่า สออะพอสับ สออะพอสับนะคะ อ่านว่าสรรพนาม พอพานตัวนี้นะคะ เราจะอ่านออกเสียงสระอะแค่ครึ่งเสียง เราไม่อ่านว่าสรรพนามนะคะลูก เราอ่านว่าสรรพนาม เป็นอย่างไรคะเด็กๆยากไหมคะ ถ้ายากนะคะเด็กๆก็ต้องเปิดคลิปคุณครูดูบ่อยๆนะคะ ฝึกซ้ำย้ำทวนกันบ่อยๆ เด็กๆจะได้ รู้จักคำที่มีรอหันได้มากกว่านี้นะคะ ต้องฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆ ท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมีเพลงให้เด็กๆไปฝึกร้อง เป็นเพลงเกี่ยวกับรอหันนะคะ เด็กๆร้องได้ เด็กๆก็จะเข้าใจเรื่องรอหันได้เพิ่มอีกมากขึ้นนะคะ คลิปวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
คำที่มีรอหัน
วันนี้วันเข้าพรรษา คุณพันวรยานั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
ลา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  ลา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  รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากันไกล
กรอรออ่านว่ากันไกล
ไปห้างสรรพสินค้า พันนาว่านั่งเรือลอยไป เรือลอยมาอยู่ติดกัน รอเรือมาอยู่ติดกันอ่านว่ารอหัน เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
เขาเขียนกันรอเรือสองตัว
ลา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  ลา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  รอหันอ่านออกเสียงอัน รอหันอ่านออกเสียงอัน ก็รอหันอ่านว่ากันไกล
กรอรออ่านว่ากันไกล
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องเกี่ยวกับรอหันมาฝากน้องๆ ทราบหรือไม่ครับว่า รอหันคืออะไร ถ้าไม่ทราบเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับ รอหันคืออักษรรอเรือที่เรียงซ้อนสองตัว และถ้าผสมพยัญชนะจะออกเสียงเป็นอัน ต่อไปเรามารู้จักกับคำที่ใช้รอหันกันนะครับ เริ่มจากคำว่า บรรยาย หันษา กรรไกร พระขัน กรรมการ เมื่อน้องๆรู้จักกับคำที่ใช้รอหันกันแล้วเรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เรามารู้จักกับความหมายของคำที่ใช้รอหันกันนะครับเริ่มจากคำว่า บรรยายหมายถึงชี้แจงหรืออธิบายเรื่องให้ฟัง หรรษาหมายถึงความรื่นเริงความยินดี กรรไกรหมายถึงเครื่องมือสำหรับใช้ตัด พระขันหมายถึงอาวุธมีคมลักษณะคล้ายดาบมีคมสองด้านตรงกลางคอด กรรมการหมายถึงผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้ตัดสินกิจการงานต่างๆ เรามาทบทวนรอหันพร้อมๆกันนะครับ รอหันคืออักษรรอเรือที่เรียงซ้อนสองตัวและถ้าผสมพยัญชนะจะออกเสียงเป็นอันเช่นคำว่า บรรยายหรรษากรรไกรพระขันพักพวกกรรมการบรรจุ บรรจง บรรเลงไม้บรรทัด บรรยายบรรยากาศ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ น้องๆรู้จักกับคำที่มีรอหันไปแล้วอย่าลืมทบทวนด้วยนะครับ อาจนำคำที่มีรอหันมาแต่งเป็นปริศนาคำทายหรือนิทานแล้วเอามาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆในห้องเพราะนอกจากจะสนุกแล้วยังเป็นการพัฒนาความรู้ทางภาษาไทยให้กับเราไปในตัวด้วยแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ